บทที่ 22 เหตุผลของการกระทำ ใบหน้าแช่แช่แดงเปล่งปลั่งก้มศีรษะไม่ส่งเสียงเล่งจือกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงใจเสี่ยวจู้หยินได้คู่ที่เปลืองปราดหลักแหลมเช่นดังท่านพวกเรามีความปลาบปลื้มยินดีเป็นสุดซึ้งจริงๆหนึ่งเดียวที่ยังหวั่นกังวลคือจิตใจแก่งแย่งชิงดีที่ท่านมีต่อเสี่ยวจู้หยิน ไม่มีแล้วข้าพเจ้าไม่มีจิตใจแข่งแย่งชิงดีกับมันมานานแล้วเล้งจือกล่าวว่าแต่ในใจท่านยังคงไม่ยอมนับถือยังคงต้องการทดสอบอีกสักคราวิชากระบี่ของท่านใช่เหนือกว่าเสี่ยวจู้หยินหรือไม่เช่นกับเมื่อครู่ที่ท่านลงมือจู่โจมหมายจะคลายกระบวนท่าจู่โจมของเสี่ยวจู้หยินแชแชกล่าวว่าข้าพเจ้ามิได้มีความตั้งใจเช่นนั้นข้าพเจ้าเพียงแต่ในยามกระวนกระวายกลัวมันจะฆ่าสตรีนางนั้นไปเนื่องเพราะนางอาจจะเป็นมารดาของข้าพเจ้าก็ได้อย่างนั้นท่านเพียงแต่ส่งเสียงตวาดห้ามก็พอไม่จำเป็นต้องพาตัวของท่านเข้าไปในบริเวณต่อสู้ด้วยเลยแชแชกล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวมันจะรั้งมือไม่ทันเล้งเจ๋อกล่าวว่าไม่เป็นดอกหลักวิทยายุทธของซึ่งเกียมสัวจึงยุติในคำธรรมะมิว่าการจู่โจมที่กราดเกรี้ยวอำมหิตปานใดต่างสามารถอยู่ในความควบคุมบังคับของผู้ชายแม้จะเป็นวาระคับขันปานใด ยังสามารถสลายพลังออกไปทันทีแต่ทว่าทันทีพลันทลันเข้าร่วมโดยที่เสี่ยวจู้มิได้มีความตระเตรียมใจแม้สักน้อยนิดต้องรั้งพลังในยามฉุกละหุกคับขันย่อมไม่มีปัญญาจะเคลื่อนย้ายพลังไปในทิศทางอื่นพลังนั้นจึงย้อนกระแทกเข้าใส่ร่างจนก่อเกิดการปะทะกันเองภายในร่างกายเล้งจือกล่าวถึงตอนนี้พลันได้ยินลี้ซิ่วอุทานดังๆแล้วกระอักโลหิตสีคล้ำออกมาคำหนึ่งแชแชต้องร้องด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ท่านพี่ท่านกระอักโลหิตแล้วหรือลี้ซิ่วส่ายหน้าแย้มยิ้มตอบมิเป็นไรนี่คือผลของกำลังภายในข้าพเจ้ากระแทกกระทันกันเองหากโลหิตเสียอึกนี้ยังตกค้างในร่างกลับต้องเป็นรากเหง้าของเภทภัยมหันต์ข้าพเจ้าเมื่อครู่ทางหนึ่งสะกดกลั้นเลือดลมที่พลุ่งพล่านไว้ทางหนึ่งใช้กำลังภายในรีดเล็นโลหิตเสียอีกนี้ออกมา นั่นจึงเป็นวาระสำคัญที่เปี่ยมอันตรายหากท่านมากระทบข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จบสิ้นอวสานกันโชคดีที่เล้งจือซิมโชคดีที่ท่านอาเล้งจือมาขวางท่านไว้ทันจนข้าพเจ้าสามารถเกล่งกำลังภายในโดยไม่ต้องถูกรบกวนได้ แชแชต้องก้มศีรษะด้วยความละอายใจแต่เล้งจือหัวเราะกล่าวความจริงก็ไม่มีใดแชแชโกนี้ที่หวั่นกังวลเกินไปยากที่จะไม่เกิดความตื่นเต้นชนิดใดลีซิ่วถอนใจกล่าวแชแชท่านลุงเท้งบอกท่านมีภูมิความรู้กว้างขวางปานมหานพหรือกระทั่งผู้ใดรับบาดเจ็บไม่อาจถูกก่อกวนให้ตื่นตระหนกยังไม่ทราบได้หรือแชแชเงยหน้าขึ้นส่งเสียงข้าพเจ้าได้คำเดียวเท่านั้นก็ลำคอตีบตันไม่อาจกล่าวต่อเล้งเจือจึงกล่าวแชแชโกเนี้ยย่อมเข้าใจเหตุผลนี้แต่เมื่อผู้บาดเจ็บเป็นท่านก็ผิดกันแล้วดังคำโบราณว่าไว้เรื่องไม่เกี่ยวกับตัวเรื่องเกี่ยวกับตัวก็ว้าวุ่นแชแชร่ำไห้ขึ้นเบาๆยกมือปิดหน้าวิ่งปราดออกไปเล้งเจอรีบกล่าว เสี่ยวจู้ท่านดูท่านกระตุ้นโทสะแชแชโกเนียจนร่ำไห้แล้วยังไม่รีบไปขอขมานางให้ข้าพเจ้าไปขอขมาหรือข้าพเจ้าไม่ได้กระทำความผิดใดเลย เล้งเจอกล่าวว่ายังว่าไม่ได้กระทำความผิดท่านไม่สามารถยังจิตใจดารุณีถ้าก้าวร้าวล่วงเกินชมสักครานนั่นก็เป็นความผิดที่อุกฤษยิ่งยังไม่รีบไปปลอบประโลมนางให้ดีๆสักหลายคำแชแชวิ่งไปหยุดอยู่ในระยะไม่ไกลนักทั้งยังหันหลังให้ด้วยแต่ไหล่ทั้งสองของนางสะท้านเบาๆคล้ายกำลังร้องให้ลีซิ่วเข้าไปขอขมานางอยู่ลีซิ่วไม่เข้าใจเหตุผลกลในเช่นนี้แต่เล่งจือเป็นผู้ชำนาญไหนเลยไม่เข้าใจความรู้สึกของดารุณีน้อยได้นางจึงผลักลีซิ่วพลางชายตาบอกใบ้แข็งคืนผลักผลักใสๆจนลีซิ่วต้องไปข้างกายแช่แช่แล้วนางจึงเร่งฝีเท้าจากไปรอจนนางไปไกลกว่า20 วาลีซิ่วจึงส่งเสียงแผ่วเบาโอเถิดไม่ต้องรำไห้แล้วถูกประการล้วนเป็นข้าพเจ้าไม่ดีเองลีซิ่วจับไหล่บิดร่างแช่แช่หันมาเห็นใบหน้านางมีน้ำตาเปลือนองคล้ายดังเศร้าเสียใจสุดซึ้งก็ปานจึงตะลึงลานอีกครั้งน้ำตาเปรอะนองสองแก้มสองตาหลับพริมขนตางอนยาวยังมียาน้ำค้างอยู่บนใบหน้างามสครานคล้ายดังดอกส้มถูกฝนพรมเป็นเสน่ห์ที่โน้มน้าวใจรุนแรงยิ่งลีซิ่วอดไม่ได้ต้องก้มหน้าลงไปหมายจะจูบปลอบใจนางแต่ถูกแชแชยกมือยันไว้กระซิบเบาๆอย่าเลวไหลถูกผู้คนเห็นแล้วจะแบกหน้าได้อย่างไร หลีซิ่วกล่าวว่าไม่มีผู้คนเห็นดอกท่านอาเล้งจือไปไกลนานแล้วแชแชกวาดตามองรอบข้างแวบหนึ่งกล่าวไม่มีคนก็ไม่อาจเหลวไหลในสถานที่เช่นนี้ผู้อื่นเศร้าเสียใจแทบตายแล้วท่านกลับยังมีอารมณ์อีกหลีซิ่วกล่าวว่าแชแชท่านเสียใจกับอะไรหรือเพราะวาจาพลั้งปากของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าไม่ได้นึกตำหนิท่านเลยที่ข้าพเจ้าเสียใจคือท่านสามารถฝึกกระบี่จนถึงระดับนี้แต่ยังแสร้งมารยาเป็นเหลวไหลกับข้าพเจ้าเลยลีซิ่วกล่าวว่าข้าพเจ้าเองก็ไม่ทราบตอนก่อนที่อยู่กับท่านบิดาท่านลอบเร้นสอนวิชาแก่ข้าพเจ้าโดยไม่ยอมให้ผู้อื่นล่วงรู้เวลากลางวันยิ่งห้ามขาดไม่ให้ข้าพเจ้าแตะต้องกระบี่เพื่อให้ทุกผู้คนเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักวิทยายุทธท่านลุงลี้ไฉนต้องทำเยี่ยงนั้นหรือท่านยินยอมให้ซึ่งเกียมสัวจึงสูญสลายไร้ทายาทหรือท่านบิดาบอกว่ามีแต่ต้องเช่นนี้จึงสามารถช่วยให้ข้าพเจ้าออกห่างจากเพศภัยแชแชอึ้งโชครูจึงกล่าวหากท่านไม่รู้จักวิทยายุทธหรือวิชากระบี่ของท่านต่ำพื้นธรรมดาอาจบางทีผู้อื่นไม่มารังควานหรือประทุษร้ายต่อท่านในภายหน้าก็ได้หลีซิ่วกล่าวว่าแต่หากเผชิญกับคนอีกประเภทหนึ่งข้าพเจ้าก็ย่ำแย่แล้วมีถามว่ารู้จักวิทยายุทธหรือไม่ต่างจะประหารข้าพเจ้าให้ได้แชแชกล่าวว่าเลวไหลท่านไม่มีความอาฆาตแค้นกับผู้คนผู้ใดจะฆ่าท่านหลีซิ่วกล่าวว่าเช่นดังสตรีหน้ากากเงินเมื่อครู่ก็มีความดุร้ายอำมหิตยิ่งนักคล้ายดังมีความอาฆาตแค้นจนไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้ากับข้าพเจ้าก็ปานจะต้องฆ่าข้าพเจ้าให้ได้จึงยินยอมข้าพเจ้าถูกนางคุกคามจนกระวนกระวายจึงได้ใช้กระบวนท่ากระบี่ที่ท่านบิดาสอนเคล็ดวิชามาโดยเลวไหล แชแชกล่าวว่าอะไรหรือกระบวนท่าอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้านั้นเพียงถ่ายทอดแต่เคล็ดวิชาหรือหลีซิ่วกล่าวว่าถูกแล้วเขาเจ้าเคยฝึกแต่ท่วงท่าที่โดดเดี่ยวไม่เกี่ยวพันกันมาเล็กน้อยมันทั้งไม่ต่อเนื่องและทั้งไม่อาจใช้โดดเดี่ยวคล้ายดังไม่มีคุณประโยชน์สักเล็กน้อยเลยตอนหลังท่านบิดาสอนเคล็ดวิชาให้แก่ข้าพเจ้าอีกเล็กน้อยบอกว่าเคล็ดวิชานี้วันหน้าย่อมมีคุณประโยชน์ที่พิสดารบังคับให้พระเจ้าท่องจำไว้ให้ได้แชแชกล่าวว่าผลที่สุดท่านชนายจึงสามารถปฏิติประต่อจนกลายเป็นวิชาที่น่ากลัวได้หรือหลีซิ่วกล่าวว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบในระหว่างต่อสู้กันข้าพเจ้าพลันรู้สึกกระบวนท่านั้นพ้องกับเคล็ดวิชาประโยคนั้นสมองครุ่นคิดใจคล้อยตาม ถึงกับใช้ออกไปเองตามสัญชาตญาณแล้วท่วงท่าต่อไปกับเคล็ดวิชาประโยคต่อไปก็ประดังขึ้นมาแชแชกล่าวว่ากระบวนท่าอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้าที่ท่านใช้เมื่อครู่มีความร้ายกาจถึงสุดยอดจริงหรือไม่ข้าพเจ้ากลับไม่ชัดเจนแต่ข้าพเจ้ารู้สึกเมื่อใช้ถึงกระบี่นั้นฝ่ายตรงข้ามตกอยู่ในความควบคุมของข้าพเจ้าโดยสิ้นเชิงจะต้องล้มลงในคมกระบี่ข้าพเจ้าแน่นอนแชแชกล่าวว่าแต่ข้าพเจ้าควางกระบี่เข้ามาทางด้านข้างกลับไม่รู้สึกว่ามีพลังกดดันที่หนักหน่วงสักเท่าใดเลยนั่นเนื่องเพราะข้าพเจ้าพลันพบเห็นทันทลันเข้ามาในอนุภาพกระบี่ของข้าพเจ้ากลัวจะพลอยทำร้ายท่านบอบช้ำบาดเจ็บแข็งขืนกระชากพลังรั้งกลับมานั่นเองแชแชกล่าวว่าหากท่านไม่รั้งพลังกลับจะเป็นสภาพอย่างไรกันข้าพเจ้าไม่กล้าครุ่นคิดหากปล่อยให้ข้าพเจ้าใช้พลังตามคันลองทุกสรรพสิ่งรอบข้างข้าพเจ้าต้องกลายเป็นผุยผงไปหมดสิ้นแชแชกล่าวว่ามีอานุภาพยิ่งใหญ่ถึงปานนั้นจริงๆหรือเคล็ดวิชาที่ว่าไว้เช่นนี้ซึ่งข้าพเจ้าคิดดูรู้สึกเป็นไปได้ เพียงเสียดายกระบวนท่ากระบี่เช่นนี้ไม่มีปัญญาจะฝึกซ้อมกรีดกรายไม่สามารถให้ท่านได้เข้าใจถึงอานุภาพของมันลีเซียวครุ่นคิดแล้วถามอีกแชแชท่านพลันใช้กระบี่เข้าช่วยชีวิตสตรีหน้ากากเงินหรือท่านเข้าใจนางเป็นมารดาท่านจริงๆหรือถูกแล้วนั่นเป็นมารดาของท่านบอกข้าพเจ้าเองลีเซียวกล่าวว่ามารดาข้าพเจ้าหรือเป็นสตรีที่สวมหน้ากากสีทองใช่หรือไม่ถูกแล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงเคลื่อนไหวพอออกมาก็พบกับนางแชแชท่านฆ่านางไปหรือไม่มิได้เมื่อทราบนางเป็นมารดาท่านข้าพเจ้าไหนเลยจะฆ่านางได้จะว่าแต่นางก็ไม่มีอคติเป็นศัตรูข้าพเจ้าเพียงแต่บอกมารดาข้าพเจ้ามาหาท่านแล้วน่ากลัวจะประสงค์ร้ายต่อท่านต้องการให้ข้าพเจ้ามาช่วยเหลือท่านในเลยจะฆ่ากลับเป็นการช่วยนางไว้ต้องขอโทษท่านมากๆทีเดียวลีซิวกล่าวว่ามิเป็นไรเมื่อทราบนางเป็นมารดาท่านข้าพเจ้าก็ต้องไม่ฆ่านางแต่ทว่าท่านเพียงส่งเสียงห้ามก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องสอดตัวเข้ามาด้วยเลยข้าพเจ้ากลัวรังสีกระบี่ของท่านกราดเกรี้ยวรุนแรงเกินไปไม่มีปัญญารั้งกลับทันท่วงทีลีซิวหัวเราะกล่าวว่ากระบวนท่าอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้านี้ไม่เป็นแน่มันอยู่ในความควบคุมบังคับเสมอมาท่านเคยเห็นอัศนีบาดฟาดใส่ไม้ใหญ่หรือไม่เสียงสนั่นหวั่นไหวพอผ่านพ้นต้นไม้ที่โตเต็มโอบถูกผ่าออกเป็นสองเสียงแต่รังนกที่อยู่บนกิ่งไม้ขาคบอย่างปกติสมบูรณ์อานุภาพของอัศนีนั้นฉายไป ในเป้าที่ต้องการใช้เท่านั้นแชแชกล่าวว่าข้าพเจ้าจะทราบได้อย่างไรข้าพเจ้ายังไม่เคยฝึกกระบี่เทพเจ้าของตระกูลท่านลีซิ่วฝืนยิ้มเป็นที่เสียใจแล้วกล่าวขอโทษด้วยแชแชนี่เป็นคำสั่งของท่านบิดาข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นบุตรธิดาหรือศิษย์ตระกูลหลีห้ามฝึกสอนกระบี่เทพเจ้าโดยเด็ดขาดแต่ถ้าว่าภายหน้าท่านย่อมต้องมีโอกาสอยู่หมายความอย่างไรหรือภายหน้าเมื่อท่านแต่งงานกับข้าพเจ้าท่านก็กลายเป็นคนของตระกูลหลีมิใช่สามารถฝึกทั้งเคล็ดวิชาทั้งกระบวนท่าของกระบี่เทพเจ้าโดยถูกต้องสมบูรณ์ใบหน้าแฉแฉแดงเปล่งปลั่งสะบัดเสียงอย่างแง่งอนไม่อายเสียเลยผู้ใดต้องการแต่งงานกับท่านชั่วชีวิตนี้ของข้าพเจ้าไม่ยอมแต่งงานแน่นอนแล้วนางสะบัดหน้าวิ่งปราดออกไปโดยเร็วลีซิ่วรีบวิ่งตามหลังทั้งยังส่งเสียงแช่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 ตลอดเวลา จบบทที่ 22